ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับ หรือว่าที่เรียกสั้นๆว่ากยศที่ให้ผู้กู้กลุ่มต่างๆ มาทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ได้นะครับ ทั้งกลุ่มที่ถูกฟ้องคดี กลุ่มที่บอกเลิกสัญญาแล้ว แต่ยังไม่ฟ้องคดี กลุ่มที่ฟ้องคดีแล้ว แต่ศาลยังไม่พิพากษา หรือว่ากลุ่มที่ศาลพิพากษาถึงที่สุดแล้ว แต่ยังไม่บังคับคดี และกลุ่มที่ถูกบังคับคดีแล้วก็สามารถมาได้นะครับ ซึ่งในการชำระหนี้ตามสัญญาใหม่จะขยายเวลาผ่อนชำระหนี้อีก สิบห้า ปีนะครับ โดยจะต้องจ่ายภายในวันที่ ห้า ของเดือน ในงวดสุดท้ายที่จ่ายผู้กู้ก็ต้องมีอายุไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับ โดยงวดสุดท้ายนี้กองทุนให้ส่วนลดดอกเบี้ยปรับทั้งหมดที่พักไว้ก่อนหน้านี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในการปรับโครงสร้างหนี้ในครั้งนี้ ผู้ค้ำประกันทุกคนจะหลุดจากความรับผิดชอบทันทีหลังทำสัญญานะครับ โดยกองทุนยังจำเป็นต้องบังคับคดีผู้กู้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการขาดอายุความ แต่จะงดการขายทอดตลาดให้นะครับ